สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พา อยู่ช่องปลาร่วม Channel นะครับวันนี้พามาตกปลาหน้าดินนะครับวันนี้มาลุ้นกันนะครับวันนี้ ลุ้นวันนี้ปลาไงครับ ท่านั้นท่านั้นน่าจะ ปลาใหญ่ดึงเขาครับ ของครับลุ้นแล้วครับปลาใหญ่ทางนั้น ทางขวามือครับ มาลุ้นกันนะครับพี่น้องวันนี้ว่าจะหมานครับ ลุ้นกันครับ
ขณะนี้ เบ็ดตกน้ำเลยครับผมทางหุ่น นี่ครับ นี่ลุงเปียวเบ็ดด้วยครับพี่น้อง ครับลุงเปียวเบ็ดกับปลาครับยังอยู่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผม ลงไปเอาปลาเลยครับผม ได้เบ็ดแล้วลงไปปลาปลายังอยู่ครับ
ได้เบสแล้วบ่
มาลุ้นกันนะครับว่าสิได้ปลาบ่ปลาอีสบ อยู่อยู่บ่จุดนี้ เป็นไงตัวใหญ่อยู่
บ่เรียนปลาแล้วปะ มา สะโดอหย่างเนาะนั่น พิสูจน์อ่ะ ปลาอยู่อยู่บ่ เออเออ จับเบ็ดไว้จับเบ็ดไว้น่ะ จับเบ็ดไว้ผู้หนึงอ่ะ จับไว้โลดนั่นดี เพื่อมันเรียน จับโตได้บ่ล่ะ
ระวังตะขอเด้อ ตะขอปักมือมึงเด้อระวังเด้อ <laughs> เว้ยเบิ่งมันหว่าเห็นแต่เห็นแต่ป่าหว่าบ่ บ่ไหวเลยว่ะ ไม่ <laughs> ตลาดแต่ว่าเอ้ากูลงซอยมันนัว อะไรลงซอยจะหนีแม่อะ อันนี้ตักไปให้เจนี่นั่นเดี๋ยวไว้ขึ้นฟัง เอาเมียอย่างนี้เลย
บ่ต้องตอกตอก เห็นตัวปลาก็นี่นั่น
โอ้ยเสือสิบสี่
จับปลามันอยู่กันนั่น
กูนึกว่ากูไพ่มาซอย
จับเงียงมันเลยไหมให้มันสงบแล้วน่ะ จับเงียงมันน่ะที่ที่ตะเกาอ่ะ จอดเงียงลากเลยลากกลับเขาฟังเลย เออปล่อยมันก่อนให้มันก่อน
นู่นแล้วเบิ่งเบ็ด
มันนู่ก็จะจับเบ็ดไว้ที่ล่ะมันจุนี่จับปลาแล้วก็หมุนเขา เย็บเอ็นเขานำ
จะนี่ว่ายากกูอีกแล้วท่าน
ปลาสงบแล้ววะ มันเศร้าดินเหรอเจ้าเนี่ย มันเศร้าดินเหรอวะ จับขั้นไว้น่ะยืดขั้นไว้ก่อน ยืดตึงๆไว้ขั้นน่ะยืดตึงๆไว้ ยืดจับยืดไว้คนนั่น จับขั้นไว้อะยืดยืดไว้ตึงๆไว้ เออละจับยืดไปโลด โอ้ ดูน้อง ฟังมาถ่ายให้ปะ ผมเมื่อยแล้วปวดแขนแล้ว
โง่ใช่หรอ
โอ้เมื่อยพี่ครับ มันโดน ใจตัวปลาเลยจ้ะนี่ รู้ดียังอยู่ไห่นะ ดีปลายังอยู่ไห่ ดีนะปลามันอยู่ไห่วะตัวปลา จับมันโลดแล้วน่ะ มันเสียนั่น อันนั้นเลยมึงสิเมื่อยจะคล้องอ่ะ เอาเอาใส่เหนียอะไรน่ะจ้ะนี่ เอาตัวมันวิเศษเหนียไหม ขึ้นไปเหนียหนาๆเลยลอยไหมเอาว่างใส่เหนียนั่น นี่ลอยพื้พื้พื้ก็ส่วน อืม มาเป็นปักสะโดบ่ได้ยังวะ
โด
ปลาขึ้นครับ ไม่แน่ใจว่าปลายังครับ ไปรุ่นผุนก่อนครับ แม่นดูหรอวะ อากาศมันร้อนจังซี่บ่ค่อยออกเลย จับตัวปลาได้หรอบ่ จับตัวปลาได้หรอจ้ะนี่ มึงเอาออกข้างนอกมันยิ่งเอาออกยากนั่นเอามันยากไปหานั่น ผู้ใดก็มาจับขั้นเบ็ดไว้อ่ะ กลางเลยอ่ะ คือว่าเอาขั้นเบ็ดไปไว้ฝุ่นวะ คือว่าเปิดคือว่าเปิดดึงสายเอ็นไปหาอนุฝุ่นให้อนุจับเบ็ดให้ไหม ขอโทษนะครับ ขออภัยด้วย ขอโทษด้วยพี่น้อง เชิญ
เนี่ยโบโตป่ะ นี่คือ
หลากออกมาอยู่ มันดึง น้ำออกมาน้ำบ่ละปาน จับโตปลาอะไรหรอวะเจ้าเนี่ย จับได้หรอบ่
เดี๋ยวแล้ว
จับได้แล้วครับโตปลา นั่งกลับครับ จับโตปลาก่อนเนี่ยเพื่อตะขอมันหลุดเนี่ย อืม บอกง่ายปะ คือบอกเอาบอกขั้นเบ็ดไปให้อนุตัวที่เหลือแล้วค่อยลาก แล้วให้อนุยื้อไว้นะ นี่ไง เรากำลังลากครับผม บูฮัดเบิ้งเบสูนจังได แต่ว่าอนุอยู่ไก่อยู่เนี่ยมันบ่เนาะ มันอยู่ไก่อยู่เนี่ย
เย็ดโดได้เวลาฮีโร่ลงงามไหมอ่ะ
อนุโดดลงน้ำสลองเยอะอนุ โอ้ได้แล้วครับพี่น้องครับได้แล้ว ใส่สองสามครับ ดูต่อไปครับบัดนี้ดูต่อไปครับ เราจะข้างในเรียกเขาอย่างเงี้ย
จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมฝนสิตกแล้ว นะครับผม ทางทีมงานเฮา นี่ปลาบ่ค่อยเข้าด้วยครับ รุดหลายตัวครับมื้อนี้บ่หลายดอกตัวเดียวเองครับ จบเพียงแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า